มอันก่อนสิไปหาผู้นั้นผู้นี้เอาเงินมาจ่ายก่อน
อย่าอีกเหรอพญานุ่ม
ไม่เบิกตัวนะยังมันซื้อโทรศัพท์ยังไม่อีกเครื่องหนึง
บอสว่าเบิกเบิกเบิก
ทางสิเบิกดีแต่วันนี้โทรศัพท์
ซีโอใส่โฟนสิบสาม
เออ
บุคลากรใส่โฟนสิบหกค่ะ
ป้าเททางสิเบิกดีเพราะว่า
เอา
บ้าเหรอเครื่องแรกแล้วเครื่องที่สองของโตเกียว
ร้อนเงินแล้วตอนนี้
เครื่องที่สอง
ขายแค่เมื่อจากเสื้อผ้าอย่างโรงงานแคบหมู
เครื่องแรกและเครื่องที่สอง
อย่านะอย่านะ
เครื่อง
อันนี้ผู้บริหารแคบหมู คนรองว้าย
นั่น ซื้อใหม่
ถอยถอยไปตี้หน่อยเร็วไปตี้ถอยให้หน่อยเร็ว
มาจิตี้มาจิตี้
อ๋อ มันจนมัน
อ่าสุดไหม
เอาอันนี้คือเปิดบอกเอาคน
บว่าต้องเต้นไอ้อะไรนะเพลงอะไรนะพี่เดียว อันฝรั่งหน้าที่แบบขาใหญ่ๆบานๆเนี่ยนะเพลงอะไรนะ เออ
อันนี้เดี๋ยวนะ อันนี้ อันนี้คือมีงาน มีงานร้องเพลงอยู่ร้านเหรอ
คอนเสิร์ต
ไม่ค่ะนี้
แบงค์โซจูไม่แบงค์โซจูไหมนี่
มีงานอะไร
ใช่ไหมโอ้ยรอกว่าแบ่งอยู่
เออ
ไม่ค่ะลองซื้อมา
โอ
อัน้นี้เจนนี่แบล็คพิงค์ค่ะ
ย
เออวันนี้เอาเอาเอา
เออ
ไม่ยังแล้วไม่ยังแล้วเข้ามากันสิ
พี่เดียวหมดเลย
เอาไปเอาไปเอาไปน้ำเดี๋ยวอยู่ท้ายคลิปอยู่ไหน
เนี่ย เนี่ย เห็นบ่ละได้อีกแล้ว ได้อีกแล
เออหม้อแคนสมัยใหม่
วโอ้ย
เอาไปคือคำ
ต้องให้พี่แซมไหมจริงๆเขาบอกว่าจับแคนแล้วมันก็ต้องได้อีกนะพี่
ไม่สิบเอ็ด
พี่
พี่แซมนะ
เลย
หนุ่ม
สิบเอ็ดแล้วนะ
เอามีใครเลื่อนรถยังรถเจตี้อะ
มาจะ